สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลางมูลมั่งอีสาน Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนดีดพิณเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับเป็นการเรียนพิณเริ่มจากศูนย์นะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลางมูลมั่งอีสาน Channel นะครับอ่ามื้อนี้ผมสิมาสอนดีดพิณเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ผู้ที่บ่เคยดีดพิณเลยนะครับบ่เคยจับพิณเลยบ่เคยดีดพิณเลยนะครับเป็นการเริ่มเรียนตั้งแต่ศูนย์ ท่านใดที่เรียนเป็นแล้วนะครับเรียนพิณเป็นแล้วสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับก่อนที่จะเรียนกันนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เรียนพิณเริ่มจากศูนย์ใน อี พี ที่หนึ่งอันดับแรกนะครับคุณต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับคุณต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์หลักในที่นี้ก็คือพิณนะครับแบบนี้ นะครับสั่งซื้ออยู่ไสก็ได้พี่น้องนะครับหาพิณมาก่อน นะครับเมื่อหาพิณมาได้ปั๊บนะครับมีพิณแล้วอยู่ในมือแล้วนะครับ อุปกรณ์อย่างที่สองก็คือสายสะพายนะครับ สายสะพายเนี่ยนะครับหาหาซื้อเป็นสายสะพายกีตาร์ก็ได้นะครับมาเอาของกีตาร์มาใส่ของเบสก็ได้นะครับหรือว่าผู้ใดบ้านในมีหาอ่า ผ้าขาวม้ามามัดมาหรือว่าหาเชือกมามัดก้อนก็ได้พี่น้องครับเพื่ออย่างเพื่อสิอ่าเฮาบ่ต้องมาประคองคอพิณนะครับเทิงยกพิณเทิงประคองพิณเทิงมาฝึกดีดเนี่ยมันมันบ่ถนัดมันสิเป็นซ่าจักหน่อยนึงนะครับ อ่าอันที่สามก็คือปิกนะครับ ปิกดีดพิณสำคัญแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดถ้าว่ามีปิกอ่ะเขาต้องเอามือมาดีดนะครับ แบบซี่ เสียงมันแทนที่มันจะฟังแล้วมันคมชัดแล้วยามเขาเล่น เพลงที่มันเร็วๆเขาก็สิเล่นบ่ได้นะครับ ปิกที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับผมจะแนะนำ แบบนี้แบบบางเลยนะครับบางที่สุดประมาณไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า มิล นะครับ ปิกบางๆแบบนี้นะครับแต่ผมเอ่อเรียนมาโดนแล้วผมก็สิมักปิกประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจับบ่บ่หลุดมือหนาแน่จักหน่อยนึงนะครับ อ่าเมื่อมีปิกแล้วนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น tuner นะครับ tuner ตั้งสาย แบบนี้นะครับ อ่า เพื่ออย่างเพื่อจะฝึกเล่น นะครับเขาตั้งสายให้มันตรงก่อน ตั้งสายตรงแล้วสามารถเล่นเข้ากันกับอ่าผมได้นะครับมันก็สิหูเสียงฟังเสียงถูกนะครับเขาจะหูว่าเราเล่นผิดเราเล่นถูกถ้าเกิดว่า อ่าท่านตั้งสายไม่ถูกเนี่ยนะครับ เล่นไปปุ๊บมันเสียงมันไม่เข้ากันเราก็จะเอ้ยงงตกลงเราเล่นผิดหรือถูกนะครับ อ่า จูเนอร์นะครับไผ่พันธุ์นี่มีกะหาซื้อได้นะครับผู้ใดอ่า สนใจก็สั่งได้นะครับ อ่า สาย เมื่อมี tuner เขามาตั้งสายก่อนนะครับสายที่หนึ่งเป็นเสียง E อ่าเป็นเสียงมีนะครับ ถ้าเกิดตรงมันขึ้นสีเขียวนะครับ สายสองเป็นเสียง A หรือว่าเสียงลา นี่ครับ สายสามเป็นเสียงมีหรือว่า E นะครับคลิป คลิปสอนตั้งสายนะครับแบบละเอียดเลยนะครับผมเฮ็ดไว้ นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ยมาแปะไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับให้พี่น้องได้เข้าไปเรียนตั้งสายทั้ง tuner แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็สอนโหลดแอปที่มันใส่ฟรีมันไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อ่าเมื่อเขาตั้งสายได้แล้วพี่น้องนะครับตั้งสายได้แล้ว เอามาเริ่ม อ่าเรียนที่หนึ่งเลยนะครับ อ่า ขั้นที่หนึ่งนะครับเขาปรับสายสะพาย ปรับสายสะพายให้พอดีนะครับบ่สูงเกินไปนะครับบ่ต่ำเกินไป นะครับอ่าให้มันพอดีพอดีนะครับ บุคคลตัวใหญ่เขาก็ปรับให้มันอยู่ประมาณช่วงเนี่ยครับช่วงช่วงท้องเขาเนี่ยครับ นี่นะครับ อ่าปรับสายสะพายให้พอดีนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะครับมันกับไอกระเป๋าเลยนะครับ เลื่อนออกนะครับมักแบบใดให้มันพอดีนะครับให้มันรู้สึกสบายที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเมื่อเขาปรับสายได้แล้วปุ๊บเนี่ย พิณควรจะอยู่ตรงไหนบางคนนะครับ สะพายปุ๊บพิณอยู่วังพี่นะครับ แล้วก็มันดีดอยู่วังมีนะครับเสียงมันก็บ่ออกเสียงมันก็บ่มวนนะครับบางคนสะพายแล้วปุ๊บพิณมาอยู่แบบซี่นะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เบิ่งบ่บ่สวยงามดูแลบ่สวยงามนะครับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ามันสิเบิ่งดีนะครับ ให้มันสบายที่สุดที่นี่มือที่มันดีดเนี่ย มันก็จะมันมาตรงกับ ตรงพอดีหูหูหูที่มันออกเสียงพอดีเสียงที่มันออกพอดีนะครับมือที่ดีดเนี่ยมันก็ปิ๊กนะครับบายปิ๊กเนี่ยมันมันสิมาตรงกับรูนี่พอดีนะครับ แบบนี้นะครับเมื่อเมื่อเขาได้ ท่าที่มันถูกต้องนะครับท่าที่มันพอดีละนะครับ ท่าที่มันสวยงาม ต่อไปการจับปิ๊กนะครับ ใส่ นิ้วหัวแม่มือนะครับกับนิ้วชี้นะครับ หัวแม่มือกับนิ้วชี้ จับนะครับเขาไม่ต้องไปกดแห้งเขาไม่ต้องไปบีบแห้งนะครับมันจะเกร็งพอเกร็งปั๊บเสียงออกมาก็จะเกร็งด้วยนะครับจับสบายๆนี่แหละครับไม่มันหลุดกระเพาะนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นปิ๊กแบบนี้นะครับ อ่าลองจับแบบจับประมาณนี้ครับให้เหลือประมาณสักเนี่ยฮะครึ่งเซน บางคนว่ามันมันลื่นมันลื่นเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ อ่าเจาะหูพี่น้อง นะครับสูตรนี้เอาตะไคร้เจาะหูให้มันกลมๆก็ได้ครับหรือเอาคัตเตอร์มีคัตเตอร์อ่าเฮ็ดให้มันมีหูให้มันให้มันอ่า มีขรุขระแน่นะครับเจาะหูไปเลยครับ จับเรามันสิบ่ค่อยหลุดมือนะครับแบบนี้นะครับ เหลือไว้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ แล้ว แล้วเอียงนะครับเอาพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับเอียงจากตรงๆเอียงลงเล็กน้อยนี่นะครับเอียงเอียงปิก นะครับ ลงเล็กน้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้ก็ได้เอียงขึ้นก็ได้ขอให้เอียงนะครับเขาว่าดีดตรงๆนะครับเขาจะเอียง จับปิกวางมือนะครับการดีดเขาสิใส่ข้อมือ ในการดีดนะครับหลักสูตรผมก็คือจะใส่ข้อมือในการดีด อ่าดีดสายหนึ่ง สายเปล่าดีดลงอย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ดีดสายหนึ่ง ดีดสายสอง ดีดสายสาม ดีดแบบซี่นะครับใช้เวลาสักประมาณ ห้านาทีนะครับพี่น้องที่ฝึกใหม่นะครับดีดให้มันให้มันให้มันชินครับกับการดีดให้มันคุ้นเคยว่าสายหนึ่งอยู่ตำแหน่งใดสายสองอยู่ตำแหน่งใด นะครับแล้วก็น้ำหนักการดีดให้มันพอดีกันนะครับ เขาบ่ใส่การเกี่ยวแบบซี่นะครับเขาดีดลงค่อยๆนี่แหละครับ พอดีดครบทั้งสามสายแล้วนะครับดีดลงต่อไปดีดสายสองกับสายหนึ่งนะครับลงอย่างเดียวนะครับ อ่า บัดนี้ ดีดแบบซี่เริ่มเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับเขาก็จะมาดีดสายสาม นะครับสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง แบบนี้นะครับสามสองหนึ่งช้าๆก่อนก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ ต่อไปเป็นการ ดีดกรอปิกฝึกกรอปิกนะครับแบบนี้ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ นี่ฮะ การกรอปิกคือการเอียงปิกลงเล็กน้อยแล้วก็อ่านดีดสายหนึ่งนะครับ ดีดลงดีดขึ้นลงขึ้นลง แบบนี้นะครับสายสอง สายสาม อ่าแบบนี้นะครับฝึกการดีดเนี่ยให้มันได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตั้งแต่ดีดสายหนึ่งสายสองสองหนึ่งสายสามสองหนึ่งนะครับแล้วก็การการกอทีละสาย เมื่อเขาดีดจนเขาชินแล้วนะครับรู้สึกว่าชินกับการดีดแล้วนะครับ แล้วก็ชินกับการจับปิกแล้วนะครับต่อการต่อไปการฝึกกดเพื่อให้ นิ้วเขาเนี่ยพี่น้องเพื่อให้นิ้วเขาเนี่ยมันจะมีกำลังในการกดนะครับอ่าปล่อยสายก่อนนะครับสายมี ต่อไปซอนให้ใส่นิ้วนิ้วนิ้วชี้นะครับซอน แล้วก็ ลา จะเป็นเสียงลาเนี่ยจะเป็นนิ้วกลางก็ได้หรือนิ้วนางก็ได้นะครับ ให้ดีดลงหมดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มจากสายสามก่อนนะครับ อ่าเมื่อเขาคล่องแล้วนะครับ ต่อไป สายสองนะครับ เป็นลาโดเรนะครับลา โดเร ลา โดโดกับนิ้วชี้ ช่องที่สามเพื่อกันนะครับสายสองนะครับช่องที่สามเลก็คือ สายสองช่องที่สี่นะครับ ลาโดเร แบบซีนะครับพี่น้อง ให้ดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับ ต่อไป อ่าสายหนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งปล่อยสายเป็นเสียงมีนะครับมี มีนะครับนิ้วซี่มากดช่องที่สามเป็นเสียงซอน ซอนแล้วก็ลา มีซอนลา มีซอน ลา อ่าเมื่อเขาได้ตรงนี้ปุ๊บอ่าลองไหมนะครับ มีซอนลา ลาโดเร มีซอนลาแบบซี่จนกว่าจะคล่องจนกว่าจะ ดีดพร้อมกันนะครับบางคนมือมันบ่สัมพันธ์กันมือมือกดเขาต้องแก้ตรงนี้ครับค่อยๆฝึกไปนะครับมือไม่เลยนะครับต้องเฮ็ดแบบสี่ก่อนนะครับเมื่อทุกท่านนะครับฝึกตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วนะครับ ฝึกเรารู้สึกว่าเจ้าของมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับมีมีการพัฒนาแล้วนะครับคุณชินกับการดีดการจับปีกการกดแล้วนะครับต่อไปผมสิเอา บทเพลงหรือว่าลาย ง่ายๆนะครับมาสอนนะครับลายนี้ชื่อว่าลายเต้ยโขงนะครับลายเต้ยโขงเนี่ยเป็นลายคู่ของอ่าการฝึกการดีด ดนตรีการเรียนดนตรีทุกชนิดเลยนะครับพี่น้องครับฝึกลายเต้ยโขง ทุกคนต้องผ่านกันฝึกลายนี้มานะครับ ลายเต้ยโขงนะครับโน้ตมันสิมีว่า ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลานะครับวรรคที่หนึ่งเล่นสองรอบนะครับต่อไปวรรคที่สองซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโดลาตัวนี้จะเล่นรอบเดียวนะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาตัวนี้จะเล่นสองรอบนะครับโน้ตมีสามบรรทัดง่ายๆนะครับอ่ะมาเริ่มบรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ เขาขึ้นด้วยเสียงลา อ่าลานี่ อ่าอยู่ช่องที่สี่สายที่หนึ่งนะครับ อ่าเขาจะใส่นิ้วกลางหรือนิ้วนางเป็นตัวกดก็ได้นะครับ อ่าสำหรับมือมือที่กดเนี่ยเขาเสียบริกรรมแบบนี้นะครับ ใครที่กำแบบนี้อยู่ให้หยุดเลยนะครับมันจะไม่คล่องตัวในการเล่นนะครับ มือหัวแม่มือ เห็นไหมครับพี่น้องครับ คือต้องหยุดนี่หัวแม่มืออยู่ตรงนี้นะครับแค่ประคองท่านเองนะครับเขาไม่ได้ไปกำแบบนี้นะครับ มันไม่หลุดมือแน่นอนเพราะว่ามันมีสายสะพายนะครับ อ่าเขาแค่เอาหัวแม่มือมาประคองนะครับ อ่าเมื่อประคองเสร็จปุ๊บอ่าเขาเอาเสียง เอานิ้วกลางกดเสียงลานะครับ วรรคที่หนึ่ง ลา ให้ดีดลงก่อนนะครับ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับผมยังไม่ให้ท่านกรอนะครับให้ดีดลงอย่างเดียวนะครับ ลาซอนมีลาลา ซอนเป็นนิ้วนิ้วนิ้วชี้นะครับ ซอนเป็นเฟสที่สามช่องที่สามนะครับ มีปล่อยสายสายที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลากลับขึ้นมาช่องที่สี่สายที่หนึ่ง ทำไมนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับลา ซอน มี ลา นะครับต่อไป ซอน อ่า ช่องที่สามสายที่หนึ่งซอน โดลา โดเนี่ยให้ใส่นิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับ อ่าโดคือช่องที่หกสายที่หนึ่ง นะครับซอนโด ลากลับมาลาตัวเดิมนะครับแล้วก็ซอน ช่องที่สามมี ลา แบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ลา ซอน มีลา ซอน โด ลา ซอนมีลา แบบนี้นะครับนี่คือ มาที่หนึ่งเราจะเล่นสองรอบนะครับ มาเล่นครบแล้ววรรคต่อไปนะครับมาที่สอง ซอนมีเรโดมีซอน ใช่ซอนตัวนี้นะครับซอนสายหนึ่ง ดีดลงนะครับช่องที่สามนะครับซอน แล้วก็มีปล่อยสายสายเปล่ามี เรใช่เรสายสองพี่น้องนะครับช่องที่สี่ เร อ่านิ้วเอานิ้วกลางนิ้วนิ้วนางก็ได้นะครับเรต่อไปโด โดนิ้วนิ้วซี่สายสองช่องที่สาม โด มีปล่อยสายช่องที่หนึ่ง อ่าสายที่หนึ่งนะครับซอน มี เรโดมี แบบนี้นะครับต่อไปเรซอนมีเรโดลา เร เรสายสองนะครับช่องที่สี่ซอน สายหนึ่ง มีปล่อยสายมี ต่อไปเร เรช่องที่สี่สายสองโดช่องที่สามสายสอง ลาต่ำลาต่ำเนี่ยจะปล่อยสาย สายสองปล่อยสายนะครับสายเปล่า เลซอนมีเลโด ลา นะครับต่อไปมาสุดท้าย โดเรมีเรโดซอนลา โด ไซโดสายสองนะครับ โด นะครับนิ้วสี่สายสองเล อ่าเลสายสองช่องที่สี่มีปล่อยสายสายหนึ่ง เลโด ตัวเดิม อ่าซอนตอนนี้ซอนต่ำใส่ซอนสายสามสายบนนะครับ ซอน ลา ลาสายเปล่าสายสองโด เร มีปล่อยสายเล โด ซอนซอนสายสามลา อ่า เอาใหม่นะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลาอีกรอบหนึ่ง ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลา ซอนมี เล โด มี เลซอนมี เล โด ลาโดเร มีเลโด ซอนลา โดเร มีเลโด ซอนลา อ่าจบแล้วคลิปนี้นะครับเป็นการเรียนพิณเริ่มจากศูนย์นะครับเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับมี เอฟ ซี ขอมาหลายนะครับว่าซื้อพิณไปแล้วเรียนพันเป็นอยู่พี่น้องนะครับก็นี่แหละครับผมเฮ็ดคลิปสอนตั้งแต่เบื้องต้นสำหรับมือใหม่คนที่ยังเรียนบ่ทันได้เป็นเลยนะครับได้มีโอกาสได้ฝึกได้ฮู้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยากเริ่มเรียนพิณนะครับให้ประสบความสำเร็จขอให้เรียน ม่วนๆเรียนเก่งๆกันแล้วกันทุกท่านนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องครับสนใจอยากได้พิณกะติดต่อเข้ามานะครับราคาบ่แพงนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ